สำหรับวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับวันนี้ก็เป็นวันทอดกฐิน สามัคคีที่วัดสังกะเปียว ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการแห่ ผ้ากฐินรอบอุโบสถนะครับซึ่งในวันนี้ มีประชาชนมากันเป็นจำนวนมาก เพราะ เป็นวันสุดท้าย ของการทอดกฐิน เพราะว่าการทอดกฐินนั้นมีเวลาเพียง1 เดือน ตั้งแต่แรมค่ำ1 เดือน 11จนถึงกลางเดือน 12 ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลทอดกฐินจึงมีประชาชน หลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากนะครับ ในช่วงนี้ก็จะถือโอกาสเล่าประวัติ ความเป็นมาของกฐิน โดยผมนาย wanchai yoyrurob นะครับหรือวันชัยสายสุพรรณ ก็จะได้เล่าประวัติ กฐินเป็นคำกลอน ให้เข้ากับบรรยากาศของการแห่ผ้ากฐินรอบอุโบสถดังนี้ การกฐินพินโยสโมสร เล่าประวัติจัดทำเป็นคำกลอนตามสุนทรพุทธบินกฐินทาน ปรางนรินทร์ชินศรีมุนีนาถอภิวาทพระธรรม ปรางนรินทร์ชินศรีมุนีนาถอภิวาทสาวัตถีบุรีสถาน เชตวันนามวัดขจัดมารพองไพพานมิได้แผ้วแคล้วปัจจา พระเอื้อนโอด โปรดสัตว์กำจัดทุกข์ มวลมนุษย์หมู่สงฆ์ทรงสิกขา แสดงธรรมนำทางสว่างพาให้ประชาพ้นเหตุกิเลสมาร คราครั้งนั้นมีภิกษุ30 องค์ล้วนแต่พงปาทามหาศาล เข้าเฝ้าองค์บพิตรพิชิตมารถึงสถานสาเกตเขตบุรี จวบกำหนดวสันต์เข้าพรรษาต้องหยุดอาศัยพักเป็นสุขขีออกพรรษาหมายมั่นโดยทันทีจรลีมุ่งตรงผ่านดงดอน การเดินทางตรากตรำแสนลำบาก ต้องเหนื่อยยากร่างกายสุดถ่ายถอนโคลนตมเปื้อนผ้าให้อาทร ใจจี ไตรจีวรชุ่มฉ่ำน้ำกระเซ็น เข้าเฝ้าองค์พุทโธโลกนาถ ทรงประพาสผันแปรมาแลเห็น ความลำบากยากแค้นแสนลำเค็ญทุกสิ่งเป็นดังปรากฏสลดใจ จึงดำรัสตัดพลันเป็นบัญญัติ อนุมัติกฐินกรรมตามสมัย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงชัย ผู้จำได้ไตรมาสไม่คลาดคลัน การกฐินกำหนดกฎบัญญัติอนุมัติลดหย่อนด้วยผ่อนผัน เดือน11แรมค่ำเป็นสำคัญ จนถึงวันเพ็ญ12ของกลางเดือน อันกฐินคือสลึงใช้ขึงผ้า เรียกกันว่าผ้ากฐินถิ่นเสมือน เป็นเขตหาผ้าไตรไม่แช่เชือน ในหนึ่งเดือนเร่งทำให้จำนน สาธุชนมีศรัทธามหาศาล จึงรับการทำถวายหมายกุศล มิให้สงฆ์ต้องลำบากยากกะมล สืบนุสนบรรลุปัจจุบัน แล้วน้อมนำมุ่งหมายถวายสงฆ์ใช่เจาะจงจำกัดให้จัดสรร ลอยลงดุจผ้าทิพย์ของเทวัน จงพร้อมกันมอบให้ผู้ได้ครอง เรียกอปโลนกกรรมตามกำหนด สงฆ์สมมติการกฐินสิ้นทั้งผอง เป็นยติทุติยกรรมในทำนอง ตามคันลองพุทธดำรัสบัญญัติไว้ ผู้ถวายผ้ากฐินสิ้นตนี ดวงจิตมีกุศลกรรมดังคำไข อันโกธะดุร้ายย่อมหายไป มโนมัยจ่อจดลดพระธรรม ทั้งโมหะห่อหุ้มให้ลุ่มหลงจะปลอดโปร่งโลภะไม่ถลำมวลมนุษย์ชื่นชมนิยมธรรมเทพก็พร่ำแม้นพรหมก็ชมเชยคันแต่กายสลายลับดับชีพแล้ว คงมิแคล้วทิพยสถานวิมานเผย กลับมาเกิดเป็นมนุษย์สุดพิเปยจะล้ำเลยเลิศล้นด้วยผลทาน เรื่องปัญญาบารมีความดีช่วยรูปร่างหล่อสวยรวยรับ รูปร่างหล่อสวยรวยทรัพย์มหาศาล ลาภปรากฏยศเฟื่องกระเดื่องนานนี่แหละท่านกฐินกรรมนำสู่บุญครับ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับของ มูลเหตุของการทอดกฐิน สามัคคีตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ กฐินคือการทานอันยิ่งยอด1 เดือนทอดหลังจากออกพรรษา ไม่เจาะจงสงฆ์รูปใดได้บุญพา ได้ครองผ้าตามฉันทามติสาธุการ ผ้ากฐินจึงเป็นผ้า บริสุทธิ์สืบทอดพุทธศาสนา มหาศาล อานิสงส์ยิ่งใหญ่ในกาลทาน วัดกับบ้านสามัคคีที่มั่นคง บุญกฐินคือการทานอันใหญ่ยิ่ง เป็นบุญจริงแจ่มแจ้งแห่งกุศล บุญถวายผ้ากฐินมีมากล้น บุญจึงดลให้ร่ำรวยด้วยเงินทอง บุญกฐินสามัคคีที่ช่วยวัด บุญสมบัติบริบูรณ์พูนสุขผอง บุญส่งเสริมกิจการงานเรืองรอง บุญประคองสู่สวรรค์ชั้นดีๆนะครับอันนี้ก็เป็น อานิสงส์ของการ ทอดกฐินนะครับ สำหรับอานิสงส์การทอดกฐิน ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะพึงได้รับนะครับ อานิสงส์การทอดกฐินนั้นหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์พระสงฆ์ ให้ได้อานิสงส์ตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต ผู้ถวายผ้ากฐินได้ชื่อว่าให้กำลังแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระพุทธศาสนา ผู้ถวายผ้ากฐินได้ชื่อว่าสืบต่อและทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่ารักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไม่ให้เสื่อมสูญ ได้ชื่อว่าสร้างบุญสร้างบารมีให้สูงเด่น ชื่อว่าเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างพุทธบริษัท และได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพุทโธวาทของพระบรมศาสดาที่ประทานไว้ ได้ชื่อว่าได้บำเพ็ญมหาทานอันยิ่งใหญ่ ได้ชื่อว่าได้ปิดประตูอบายและได้ชื่อว่าสร้างบันไดไปสวรรค์ ชื่อว่าได้นำทรัพย์และทำชีวิตให้เป็นแก่นสาร มาฝากทรัพย์ไว้มาฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในวัยในชีวิต ในการสั่งสมบุญสั่งสมทุนไป ปรภพเบื้องหน้า บุญนี่แหละคือความดีของชีวิตบุญนำดวงจิตพบสุข ทุก สมัยนะครับ บุญนี่แหละคือความดีของชีวิตบุญนำจิตไปในกุศล บุญคือความดีหลั่งไหลจากใจตนบุญคือผลกรรมดีเคยมีมา บุญคือแหล่งสร้างหวังพลังจิตบุญคือมิตรคู่คบสู่ภพหน้าบุญคือแหล่งรวมสุขทุกเวลาบุญคือตราประทับไว้ในใจตน การทอดกฐินสามัคคีก็คือเป็นการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราท่านทั้งหลาย การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่เราได้เกิดมาเราได้พ้นแล้วจากอบายภูมิเราได้พ้นแล้วจากการตกนรก เราไม่ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเราไม่ไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควายให้คนใช้งานก็ถือว่าเป็นบุญของเรา แต่ว่าเป็นบุญเก่าเขาเรียกว่าปุเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้สั่งสมบุญกุศลไว้ในชาติปางก่อน ผลบุญจึงได้ส่งสะท้อนย้อนให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา และทุกท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในวัยและในชีวิต คนประมาทในวัยในชีวิตมักจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป นะครับใครจะชักชวนไปทำบุญที่ไหน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็มักจะมีข้ออ้างอยู่เสมอว่าเดี๋ยวค่อยทำบุญวันนี้ยังไม่ว่างเดี๋ยวค่อยทำบุญงานบางอย่างยังมากล้นเดี๋ยวค่อยทำบุญคือข้ออ้างของบางคนเลยอับจนบุญกุศลเพราะคำเดียวเดี๋ยวค่อยทำเลยไม่ได้ทำบุญเลย บุญบารมีเนี่ยไม่มีขายในตลาด ใช้เงินฟาดก็ไม่ได้อยากให้คิด อยากได้บุญต้องทำเองเร่งทำกิจ อย่ามัวคิดเสียเวลามาทำเลยนะครับ คนประมาทมักเสียใจเมื่อใกล้มวยอันเนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทันตกสวรรค์หมดโอกาสเพราะประมาทเอง บุญคือความสบายใจ ก่อนให้ก็สบายใจขณะให้ก็สบายใจให้แล้วก็สบายใจนึกถึงทีไรก็สบายใจทุกทีอย่างนี้ได้บุญเยอะ แต่ถ้าหากว่าทำบุญไปแล้วนะครับ3 วัน 7 วัน 7 เดือน 7 ปีนึกถึงทีไรละแหมเสียดายทุกทีอย่างนี้ก็ได้บุญน้อยเมื่อระลึกนึกถึงทีไรก็ จิตเป็นอกุศล ทุกที ทำบุญไว้ที่ใจนะครับพาเราไปทุกที่ทรัพย์อื่นที่เรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไป มีมากก็ทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิง แต่บุญไม่กลัวหายเป็นหรือตายมีอยู่จริง ไม่มีการแย่งชิงเพราะ ความจริงต้องทำเอง สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ บุญย่อมนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองไม่ติดขัด บุญทำให้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ บุญทำให้ได้เป็นพระราชา บุญทำให้ได้เป็นมหาเศรษฐี บุญทำให้มีรูปร่างดี แล้วก็บุญทำให้มีโชคลาภมากมาย บุญทำให้ค้าขายดีมีกำไร เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่สุคติสวงสวรรค์ บุญเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพาน บุญที่เราท่านทั้งหลายได้ทำแล้วนะครับ บุญก็จะสนับสนุน บุญก็จะอุดหนุน บุญก็จะจุนเจือ บุญจะเผื่อแผ่ บุญจะแผ่ผล และบุญก็จะได้ดลบันดาล ให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดสังฆเปรียวในวันนี้นะครับ จงมั่งมีมั่งคั่งสตังมั่งมี มั่งมีสีสุขทุกภัยอย่าได้มี ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่ ขอได้เป็นเศรษฐีในพริบตา ขอให้ได้เป็นเศรษฐีนา ขอได้เป็นราชาที่ดิน ขอให้รวยที่ทำกินรวยถิ่นอาศัย ขอให้มีที่นาสัก500ไร่ ขอให้มีที่ทำไร่สัก500แปลง ขอให้ได้เป็นเจ้าของโรงงานทุกหัวละแหง มีเบนซ์ป้ายแดงขี่วันละคันละคันละคันจะได้ไม่เบื่อ ขอให้ได้เป็นเจ้าของเรือตังเกทุกคาบมหาสมุทร ขอให้ได้เป็นเจ้าของเรือเดินสมุทรแล้วก็ทั่วโลกทั่วไป ขอให้ได้เป็นเจ้าของสายการบินใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ บินไปทั่วโลกโลกา ขอให้ได้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าใหญ่กว่าแมคโครโลตัสบิ๊กซีโรบินสันพาวเวอร์มอลล์ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้มาร่วมบุญนี่หนอ